ฉันบอกแล้วยังไงว่าผัวแกมันไม่ดี แกก็ไม่เชื่อฉัน สุดท้ายเป็นยังไงล่ะ ก็ต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ผู้หญิงเราเนี่ยมีโอกาสเลือก แทนที่จะเลือกผัวดีๆ เป็นยังไงล่ะ เลือกผัวผิดคิดจนตัวตาย
ป้าหน่องคะ หนูฝากลูกไว้กับป้าได้ไหม พอดีหนูจะไปทำงานที่กรุงเทพอะค่ะ เดี๋ยวถ้าอะไรลงตัวแล้ว หนูจะกลับมารับพึ่งไปอยู่ด้วยค่ะ
เออก็ได้ ไหนๆก็เลี้ยงนุ่นแล้ว เลี้ยงพึ่งพร้อมกันไปเลย
ขอบคุณนะจ๊ะป้าหน่อง
อืม
พึ่ง อยู่บ้านยายอย่าดื้อนะลูก อะไรหยิบจับช่วยได้ก็ต้องทำนะ
ค่ะแม่
เอามาละนุ่น
ไม่
แต่มันของพึ่งนะ
แล้วไง ของในบ้านเนี้ยเป็นของฉัน
เดี๋ยวอันนี้แม่ซื้อให้นะ มันเป็นของพึ่ง
ไม่ ไม่ ฉันจะเล่น ไม่ นี่ของนุ่นนะ ไม่ ฉันจะเล่น ไม่ ไม่
โอ๊ย เสียงดังอะไรกัน
นุ่นเขาขโมยตุ๊กตาหนูค่ะยาย ก็ขอดีๆแล้วพึ่งไม่ยอมให้อ่ะ
พึ่ง ทำไมขี้หวงของแบบนี้ มีอะไรก็ต้องแบ่งกันเล่นสิ
ค่ะ
ไปนุ่น ไปเล่นตรงนู้นก่อนนะ พึ่ง อย่ามาโกหกยายนะ แม่แกน่ะเหรอจะมีปัญญาซื้อของแพงๆให้
แต่
ไม่ต้องมาเถียง เห็นหลายครั้งแล้วนะที่แกแกล้งนุ่น นุ่นเขาแอบมาร้องไห้แล้วฟ้องยายตลอด เลิกทำนิสัยแบบนี้ซะนะ ถ้าทำอีกจะโดนลงโทษ อ่ะนี่กินกุ้งนะมา แกะกุ้งให้มาคำโตๆเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
20 บาทจ้ะ อ่ะ เอาขนมไปกินนะน้าให้
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
โลเวอร์
หนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องหรอ
ค่ะ
หนูน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันกับลูกชายน้านะ เนี่ย ลูกน้าเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับไฟวันทอล์กอยู่ ดีมากเลย เขาเก่งขึ้นมากเลยนะ
หนูอยากเก่งภาษาอังกฤษบ้างจัง แต่หนูขอไปถามยายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ยายคะ เพิ่งอยากเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับไฟวันทอล์คค่ะ
คืออะไร ไม่เอาหรอก เรียนที่โรงเรียนก็พอแล้ว เปลืองเงินเปลืองทองเปล่าๆอ่ะแล้วนี่เอาเงินที่ไหนไปซื้อขนม
น้าเจ้าของร้านให้หนูมาค่ะ
เอามานี่ เอาไปแบ่งกับนุ่นกิน แล้วเราไปซักผ้าด้วย
ค่ะ
นุ่นมากินขนมเร็วลูก
หนูจะไปเรียนที่กรุงเทพกับแม่แล้วนะคะน้าแป้ง
จ้ะ โชคดีนะจ๊ะ ไว้กลับมาเยี่ยมที่นี่บ้างล่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยแบ่งขนมให้พึ่ง
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่ฉันแอบเป็นห่วงเพื่อนนะคะ เพราะว่าเขายังอ่านภาษาอังกฤษบางคำไม่ค่อยคล่อง
ฉันก็อยากให้ลูกเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเหมือนกันค่ะ
นี่ไงตัวช่วย Five One Talk แอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็ก เรียนตัวต่อตัวกับครูต่างชาติ เราเลือกวันเวลากับครูที่เราอยากเรียนด้วยได้เลย มีครูต่างชาติมากกว่า 20,000 คน และครูได้รับการอบรมเทคนิคการสอน และจิตวิทยาเด็กด้วยนะ
โอ้โห ฉันอยากให้ลูกได้เรียนภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติจัง
มีหลักสูตรออกแบบให้เหมาะสมกับทุกช่วงวัย มีเกมให้เล่น เพื่อดึงความสนใจและทำให้เด็กมีส่วนร่วมกับการเรียนมากขึ้น ถ้าพลอยงานยุ่ง ไม่ต้องอยู่ตอนเพิ่งเรียนก็ได้ เสร็จงานแล้วเข้ามาดูวิดีโอย้อนหลัง จะได้รู้ว่าครูสอนอะไรไปบ้าง ลูกเราสนุกกับการเรียนไหม แถมยังดาวน์โหลดแอปฟรี ทดลองเรียนฟรีได้ด้วยนะ
งั้นพลอยต้องรีบดาวน์โหลดแอป 51Talk แล้วล่ะพลอยอยากให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษ
When do you have breakfast, Kwan? Before you go to school, you have breakfast, right?
About like 6:15.
What time do you usually go home?
About like 4 p.m.
4 p.m. What's the time now, Sally?
It's 9 o'clock.
Oh, it's almost time for our meeting. Where is your manager, Nick?
He's in the office. I'm Jerry. I'm busy from Mondays to Fridays. I get up at 7 o'clock every morning. I usually have breakfast at 8.
นุ่น ทำไมไม่เอาจานไปล้าง
ก็ป้าทำมาตลอด ทำไมต้องให้หนูล้างด้วยล่ะ
โอ้ยเวรกรรมอะไรของฉันทำไมต้องมีหลานแบบแกด้วย
นุ่นแม่กลับมาแล้วลูก
แม่ แม่หนูคิดถึงแม่จังเลย แม่จะย้ายมาอยู่กับหนูตลอดไปเลยใช่ไหม
ใช่จ้า แล้วพึ่งล่ะพี่
พึ่งมันกลับไปอยู่กับแม่ที่กรุงเทพนู่นน่ะ
แม่คะ แม่ หนูมีเรื่องจะบอก
ว่าไงลูก
หนูได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะคะแม่ แล้วก็ได้เพิ่มเงินเดือนจาก skill ภาษาอังกฤษของหนูด้วย
จริงเหรอ แม่ดีใจด้วยนะ เก่งจริงๆเลย ลูกใครเนี่ย
ก็ลูกสาวแม่พลอยไงคะ
แถมยังสวยเหมือนแม่อีกต่างหาก
เดี๋ยวหนูพาแม่ไปฉลองดีกว่าเนาะ
Hi Pung, good job. Your outstanding performance take our company to the next level.
Really?
Mm-hmm.
Thank you, boss, for giving me the opportunity to prove myself.
No problem, our company needs your talents.
โชคดีจริงๆ ที่บ้านสนับสนุนเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็ก ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้
ทำไมไม่มีที่ไหนรับฉันเข้าทำงานบ้างเลย ฮัลโหลค่ะ ฮะ รับเข้าทำงานแล้วเหรอคะ ได้เลยค่ะ พรุ่งนี้พร้อมเริ่มงานเลยค่ะ Yes!
นี่ คุณอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหรอ
เออ คือว่า ใช่ค่ะ
แล้วทำไมตอนที่คุณสัมภาษณ์งาน คุณบอกว่าพูดได้เขียนได้ไง
ก็รู้แค่พื้นฐานนะคะไม่ได้รู้ลึกแบบนั้น
งั้นผมไม่ให้คุณผ่านการทดลองงาน เพราะคุณทำงานให้ผมเสียหายหลายครั้งแล้ว แถมยังโกหกอีก
บอสคะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ผมไม่ให้คุณผ่าน เชิญออกจากบริษัทผมได้แล้ว
นุ่นทำไมมานั่งหน้าหงอยคนเดียวแบบนี้ล่ะ
ก็นุ่นยังหางานทำไม่ได้เลยอ่ะ ก็เลยเซ็ง
ใจเย็นๆนะ ค่อยๆหาไป
ๆเออ นุ่นได้ข่าวมาว่าบริษัท Dad Creative อ่ะเขาให้เงินเดือนสูงมากเลย พี่ทำยังไงหรอที่ได้ทำงานที่นั่นอ่ะ
แค่เราพูดภาษาอังกฤษได้อะเราก็ได้อัพเงินเดือนจาก skill ภาษาของเราแล้ว แต่ว่าถ้านุ่นอยากมีงานทำอะนะ อย่างแรกเลยนุ่นต้องเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ให้ผ่าน แล้วก็ฝึกพูดฝึก present ข้อดีของตัวเองให้เยอะๆ และอีกอย่างนะ เราจะต้องศึกษาโครงสร้างข้อมูลขององค์กรที่เราจะไปสัมภาษณ์ เวลาเขาถามอะไรเราจะได้ตอบได้ พอได้งานถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนเราก็ถามเพื่อนร่วมงานเลย เราจะได้ทำได้
ขอบคุณนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ๋อ ค่ะ ได้เลยค่ะ เริ่มงานพรุ่งนี้10 โมงเช้าใช่ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ ขอบคุณมากเลยนะที่ให้คำแนะนำจนนุ่นได้งานอะ
ไม่เป็นไร ยังไงก็ยินดีด้วยนะ
ยังไงนุ่นก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ตอนเด็กๆเคยทำไม่ดีไว้
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้โกรธอะไรแล้ว
พึ่งนี่เก่งเนาะมีงานทำมั่นคงแล้ว
เออ นี่นุ่น ถ้านุ่นอยากได้เงินเดือนเพิ่มอ่ะ ก็ลอง up skill ภาษาอังกฤษดูนะ ตอนนี้ยังทัน การศึกษาไม่มีคำว่าสายไปหรอก
ขอบคุณนะนุ่นก็ว่าจะไปเรียนภาษาอังกฤษที่ไฟวันท็อปเพิ่มเหมือนกัน
นี่ ตักให้ค่ะแม่ ปลาที่แม่ชอบกินเยอะๆเลยนะ
ขอบใจจ้า